วันนี้เรามาตรวจสอบงานตามมาตรฐานฝีมือช่างของบริษัทซีเล็คคอนนะครับ โดยเราจะอ้างอิงจากโปสเตอร์เป็นหลักนะครับในการทำงาน เริ่มจากการตรวจสอบระนาบของผนังนะครับ เราจะใช้กล่องอลูมิเนียมยาวนะครับในการตรวจสอบระนาบอ่ะเดี๋ยววางแนวนอนก่อนครับอ่าแนวนอนเราสังเกตได้ว่า จะไม่มีช่องแสงนะครับ เช็ค สี่สิบห้า องศาครับ เอียง สี่สิบห้า องศาครับ สังเกตได้นะครับระนาบก็จะได้นะครับ เอาแนวตั้งเลยครับช่าง อันนี้คือแนวตั้งนะครับระนาบได้นะครับ ตลอดแนวของกล่องอลูมิเนียมนะครับผม สังเกตได้ว่าผนังตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีการตรวจเช็คตามมาตรฐานฝีมือช่างของซีเล็คคอนนะครับ ไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าได้นะครับ ครับ ต่อไปก็เป็นการตรวจสอบฉากนะครับ การตรวจสอบฉากเนี่ยให้ใช้ฉากใหญ่เท่านั้นนะครับ ตามมาตรฐานฝีมือช่างของซีเล็คคอนนะครับ อันนี้เป็นการตรวจสอบมุมบนนะครับ สังเกตได้ว่าฉากก็จะได้นะครับ แกน X แกน Y ได้หมดนะครับ กรอบได้ฉากพร้อมที่จะติดตั้งงานต่อไปในงานอลูมิเนียมหรืองานอื่นๆนะครับผม และนี่ก็คือการตรวจสอบงานฉาบตามมาตรฐานฝีมือช่างของซีเล็คคอน